กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ ให้ดูรถคันคันหนึ่งคันนี้แหละ ดูสภาพกันดูสภาพกัน มันเดิมเลยนะ เออ เดิมเลย ผมจะไม่บรรยายเลยนะ ให้ดูสภาพเฉย ดูด้วยมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โล่ง ให้ฟังเสียงกันนะ ยิบหาย ไม่มีแบตนะ ไม่มีแบต ระบบสตาร์ท สตาร์ทมือ ยอกยอก โอ้ย ติดยากนะ เปิดกุญแจไว้เคีย รู้เรื่องนะ เดิม นี่ล้อเดิมนะสิบสี่ ควันเล็กน้อยควันเล็กน้อย วิ่งเงี้ย ประมาณนี้ รถเดิมรถเดิม